หมอก็ทำดีมือเบาไม่ปวดเลย
ทำอะไรก็มั่นใจตรงนี้ว่าเป็นอะไรเราก็ไปหาหมอ แกทำดีทำดีมากช่วยเหลือผู้สูงอายุได้โอ้โหได้ มีบุญคุณเยอะ
หมอเขา ทำมือเบาไม่เจ็บไม่ปวดอะไรว่างั้นไม่กลัวแล้วจ้ะดีใจจ้ะได้ใส่ฟัน
ก็ไม่น่ากลัวค่ะก็ทำฉันก็นอนให้เขาทำได้ก็ดีขึ้นดีขึ้นก็กินข้าวได้อะไรได้ ดีก็ไม่มีฟันเลย
ประโยชน์ของคนไข้ก็คือที่หนึ่งอันดับแรกเลยเรื่องวิชาชีพของเราเนี่ยก็คือคนไข้ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเราหยิบยื่นสิทธิ์ที่มันเป็นพื้นฐานบวกกับให้บริการฟรีแล้วก็ทำให้เขาตัดสินใจได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้นมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพเขาในระยะยาวที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้คืออุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทุกอย่างของเรามีพร้อมหมดขอแค่คนไข้ มาแค่นั้นเองครับคือพร้อมไม่ต้องห่วงอะไรเลย
โครงการนี้ของสปสช.คนไข้ก็จะได้ไปฟรีๆอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับ เราก็ต้องใช้จากโรงงานที่ที่มาตรฐานรากฟันเทียมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นเสาไว้รองรับฟันปลอมทั้งปากเวลาแรงกดแรงแทกลงไปก็จะลงไปที่รากฟันเทียมลงไปที่กระดูกไม่มากดทับเหงือกผู้ผู้ที่ได้รับการใส่รากฟันเทียมไปก็จะไม่เจ็บรากฟันเทียมที่ฟันปลอมทั้งปากเนี่ย จะยึดติดแน่น ไม่หลุดง่ายแล้วก็ไม่เจ็บเวลาเคี้ยวอาหาร
จะบอกว่ารากฟันเทียมของเราเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ มีอายุการใช้งานอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีได้แล้วครับว่ามีความคงทน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ฟันเทียมที่เขาใส่เนี่ยใช้แล้วไม่กระดกแล้วก็สามารถทานอาหารที่เหนียวได้ เพิ่มคุณภาพชีวิตในการรับประทานอาหารได้อร็ดอร่อย ทุกคนที่ทำไปแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้ชีวิตได้มีคุณภาพมากขึ้น
หมอบอกเลยว่ามันค่อนข้างปลอดภัยมากๆครับเพราะว่ากว่าจะมาเป็นวัสดุรากเทียมให้คนไข้ได้เขาผ่านการวิจัยมาเยอะมาก
สิ่งที่เราให้คนไข้ก็คือเป็นสิทธิพื้นฐานที่คนคนหนึ่งควรจะได้มากกว่าหลังจากที่ถอนฟันไปแล้วแล้วเขามีฟันปลอมได้เร็วขึ้นเนี่ยสุขภาพเขาก็จะดีขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดเขาไม่มีฟันเนี่ยเขาก็จะบดเคี้ยวอาหารมันก็จะมันก็จะแย่ลงการดูดซึมสารอาหารมันก็จะแย่ลงสุขภาพโดยรวมเขาก็จะแย่ลงทุกอย่างมันจะแย่ลงไปหมดคนเป็นเบาหวานเพราะว่าไม่มีฟันก็ต้องเคี้ยวเฉพาะแป้งกินผักอะไรไม่ได้คือสิ่งที่มันตามมาถ้าเกิดคนไข้หลังจากสูญเสียฟันแล้วใส่ฟันได้ไม่ไม่ไม่เร็วพอ ถ้าคนไข้หนึ่งคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอยากมีฟันปลอมหรือว่าต้องการใส่ฟันปลอมละคนไข้หนึ่งคนคนนั้นก็คือมาที่เวชระเบียนก่อนเพื่อตรวจสอบว่าสิทธิ์เขาเป็นสิทธิ์อะไรพอเขามาเวชระเบียนเสร็จปุ๊บเขาสามารถเดินมาที่ห้องฟันได้เลยเพื่อซักประวัติแล้วก็ดูสกรีนโรคประจำตัว คร่าวๆว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหม วันนี้พร้อมที่จะพร้อมที่จะเข้าไปตรวจในห้องฟันหรือเปล่าหลังจากที่คุณหมอฟันได้รู้ว่าเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยวนะหมอฟันก็จะตรวจประเมินช่องปากคร่าวๆซักประวัติแล้วมีความปลอดภัยที่จะ ฝังรากฟันเทียมแล้วก็จะเอ็กซเรย์แล้วก็ให้การ treatment plan ออกมาว่าเนี่ยคนไข้คนนี้จะต้องได้รับการฝังรากฟันเทียมแบบไหนหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วแล้วก็มาฝังรากฟันเทียมแล้วก็นัดเข้ามาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ก็บอกเขาว่าต้องเตรียมตัวมายังไงกินข้าวกินยามาถ้ามีโรคประจำตัวก็กินยามานอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอพอฝังรากฟันเทียมเสร็จปุ๊บแล้วก็รอแผลหายให้ดีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็อาจจะทำฟันปลอมต่อ
ในกรณีนี้ก็คือยิ่งเจอเร็ว คนไข้ตัดสินใจที่จะทำเร็ว มีปริมาณกระดูกที่เพียงพอในการที่จะรองรับกับรากเทียมที่เราจะฝังไปในกระดูก ยิ่งทำเร็วก็ยิ่งดี ตัวรากเทียมครับมันจะไปคงรูปของกระดูกไว้ไม่ให้มันละลายไปเยอะ ในกรณีที่ไม่มีรากเทียมอยู่ กระดูกมันจะละลายไปเร็วกว่าครับ ยังไงก็เข้าได้กับร่างกายมนุษย์ไม่เป็นพิษแน่นอน แล้วก็หลังจากทำหัตถการเราก็จะให้รับประทานยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบต่อไปอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะแล้วก็นัดกลับมา ติดตามอาการตลอดตลอดครับ
ขอบคุณค่ะที่ที่อุตส่าห์ทำให้เนาะทำก็ทำฟรี <laughs> ไม่ได้เสียตังค์ก็ขอขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณแบบ ที่ทำให้เนาะแต่มัน ฟันเราไม่มีเคี้ยวข้าวพอทำแล้วมันดีขึ้นเราก็ขอบคุณมากค่ะ
ใส่แล้วดี ดีกว่าเก่า ดีกว่าไม่มีฝัน ก็ดีใจ ดีใจผมมีฝัน ขอบคุณหมอปรีดา
ขอบคุณคุณหมอมากเลยล่ะที่แนะนำโครงการนี้ให้มาทำ ที่แม่ฝังรากฟันเทียมเนี่ยดีมากขอบคุณมากเลยล่ะ ขอให้เข้ามาทำดีกว่าและฟันเราจะดีขึ้นและจะแน่นขึ้น จะกินอะไรได้อีกเยอะ